ทำไม ปูยี สละบัลลังก์ไป 12 ปีถึงเพิ่งออกจากพระราชวังต้องห้าม ภาพ จักรพรรดิปูยีภายในพระราชวังต้องห้ามถ่ายเมื่อราวค.ศ. 1920 1924 จักรพรรดิปูยีสละบัลลังก์ไป 12 ปีแต่เพิ่งออกจากพระราชวังต้องห้าม การสถาปนาสาธารณรัฐจีนเกิดขึ้นในวันที่ 1 มกราคม ค.ศ. 1912 แต่การสละราชสมบัติของจักรพรรดิปูยีเกิดขึ้นหลังจากนั้นคือในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ปีเดียวกันหนงอวีไทเฮาทรงประกาศ พระราชโองการสละราชสมบัติในนามของปูยี ค.ศ. 1906 ถึง 1967 จักรพรรดิองค์สุดท้ายและราชวงศ์สุดท้ายของจีน หากปูยีและคณะก็ยังอาศัยอยู่ในพระราชวังต้องห้าม หรือพระราชวังกู้กงต่อไปได้ตามระเบียบการปฏิบัติต่อพระราชสำนักอย่างดีเป็นกรณีพิเศษที่กำหนดขึ้นและทุกปียังได้รับเงินจำนวน 4 ล้านหยวนจากรัฐบาลสาธารณรัฐจีน ปูยีขณะนั้นมีอายุเพียง 6 ปียังคงพำนักในพระราชวังขุนนางที่ยังจงรักภักดีต่อราชวงศ์ชิงยังคงวนเวียนเข้าออกพระราชวังอยู่บ่อยๆก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์การเมืองอย่างไม่ขาดสาย เช่นการพยายามฟื้นฟูราชวงศ์ชิงของจางซินในค.ศ. 1917 ที่แม้จะล้มเหลวหากก็สร้างความไม่พอใจกับบุคคลชิงชังราชสำนักชิง แต่ที่หนักข้อคือการรัฐประหารในเดือนตุลาคม ค.ศ. 1924 เดือนตุลาคม ค.ศ. 1924 เฝิงอี้เสียงก่อรัฐประหารปักกิ่งเขาคุมขังประธานาธิบดีเฉาคุนประธานาธิบดีที่ได้ตำแหน่งมาจากการซื้อเสียงเลือกตั้ง วันที่ 3 พฤศจิกายนกองทัพของเฝิงอี้เสียงปลดอาวุธของกองอารักขาเดิมที่ภูเขาจิงซาน พระราชวังกู้กงและให้ไปรวมตัวกันที่บริเวณเปยอยไย่วนเพื่อรอการจัดกำลังกองพลใหม่ เหตุการณ์นี้ทำให้ราชสำนักชิงรู้สึกตื่นตระหนกและหวาดผวาที่สุด จึงได้ติดต่อกับภายนอกอย่างลับๆเพื่อหาวิธีรับมือเมื่อคนฝ่ายพิทักษ์จักรพรรดิเห็นว่าสถานการณ์ในกรุงปักกิ่งสับสนวุ่นวายก็ฉวยโอกาสเคลื่อนไหวเช่นกันขณะเดียวกันก็เกิดข่าวลือเรื่องการฟื้นฟูระบอบราชาธิปไตยของราชวงศ์ชิงแพร่กระจายไปทั่ว ภาพจักรพรรดิปูยีภายในพระราชวังต้องห้ามถ่ายเมื่อราวค.ศ. 1922 1924 ลู่จงหลินผู้บัญชาการสูงสุดกองกำลังรับมือสถานการณ์ทราบข่าวเหล่านี้ก็รีบรายงานให้เฟิงอี้เสียงและรักษาการนายกรัฐมนตรีหวงฝูทันทีพร้อมระบุว่าต้องขับไล่ปูยีออกจากวังโดยเร็วหากชักช้าเกรงว่าจะเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นหวงฝูจึงเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นการเร่งด่วนในคืนนั้น ที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ปูยีปรับเงื่อนไขการปฏิบัติตามระเบียบการปฏิบัติต่อพระราชสำนักอย่างดีเป็นกรณีพิเศษ ให้ปูยีออกจากพระราชวังและมีการจัดตั้งคณะกรรมการดูแลจัดการแก้ปัญหาทุกอย่างที่จะตามมา เช้าวันที่ 5 พฤศจิกายน ลู่จงหลินผู้บัญชาการสูงสุดกองกำลังรับมือสถานการณ์ และจางปี้ผู้ตรวจการใหญ่ตำรวจนำกำลังตำรวจและทหารรวม 60 นายพร้อมกับหลี่อวีอิงผู้มีชื่อเสียงในสังคม ไปยังประตูทิศเหนือของพระราชวังกู้กง เพื่อขับไล่ปูยีออกจากพระราชวัง ลู่จงหลินวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารไว้นอกพระราชวังกู้กง และสั่งการให้ตัดสายโทรศัพท์ที่เชื่อมกับพระราชวังกู้กงทิ้ง จากนั้นก็นำเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร 20 นายเข้าไปในพระราชวัง ลู่จงหลินและคณะตรงไปยังที่พักของปูยี พวกเขาพบว่าราชสำนักชิงกำลังประชุมเฉพาะพระพักตร์กันอยู่พวกลู่จงหลินจึงแสดงเงื่อนไขการปฏิบัติต่อพระราชสำนักอย่างดีเป็นกรณีพิเศษฉบับแก้ไข ซึ่งอนุมัติโดยคณะรัฐมนตรีแก่เซ่าอิงผู้เป็นเสนาบดีสำนักพระราชวังทันทีและแจ้งจุดประสงค์ของการมาในครั้งนี้ ขอให้เซ่าอิงช่วยบอกปูยีย้ายออกจากพระราชวังกู้กงทันที เซ่าอิงที่ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเมื่อตั้งสติได้เข้าก็กดดันหลี่อวีอิงและลู่จงหลิง ด้วยการตั้งคำถามว่าทั้งสองต่างเป็นบุตรชายของอดีตขุนนางใหญ่ของราชสำนักชิง เหตุใดจึงทำเช่นนี้ ภาพ จักรพรรดิปูยีและจักรพรรดินีหวานหลงภายในพระราชวังต้องห้ามถ่ายเมื่อราวค.ศ. 1922 1924 หลี่อวีอิงยิ้มไม่ตอบอะไรลู่จงหลิงตอบว่า ท่านควรรู้ไว้ว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของคณะรัฐมนตรี พวกเราทำเพื่อสาธารณรัฐขณะเดียวกันก็ทำเพื่อราชสำนักชิงด้วย หากไม่ใช่พวกเราแล้วก็อย่าได้คิดว่าจะได้สบายอกสบายใจเช่นนี้เลย เซ่าอิงจนปัญญาจึงรีบรายงานให้ปูยีทราบ หลังการปรึกษาหารือเซ่าอิงแจ้งว่าการย้ายทันทีนั้นค่อนข้างลำบาก จึงขอผ่อนเป็นเวลา 3 เดือนหากลู่จงหลินยืนยันว่าภายในวันนี้ต้องยกเลิกพระนามจักรพรรดิส่งมอบพระราชลัญจกรและพระราชวัง ต้องย้ายออกจากพระราชวังกู้กงทันที และห้ามย้ายไปที่พระราชวังฤดูร้อนอีเหอหยวนด้วย เพราะพระราชวังฤดูร้อนก็จะยึดเป็นของรัฐบาล เซ่าอิงพยายามต่อรองยืดเวลาออกไป แต่เมื่อลู่จงหลินยืนยันหนักแน่น หลังจากเจรจาต่อรองกันอยู่หลายหน สุดท้ายปูยีก็ตอบรับว่าจะออกจากพระราชวัง เวลา 16 นาฬิกา วันที่ 5 พฤศจิกายน ค.ศ. 1924 ปูยีส่งมอบพระราชลัญจกรเก็บข้าวของส่วนตัวและย้ายออกจากพระราชวังต้องห้ามไปพักที่ตำหนักเดิมของเจ้าชายตำแหน่งคุณแถวสะพานกานสุย ท่ามกลางการเฝ้าดูแลความเคลื่อนไหวและอารักขาของลู่จงหลินและคณะ หลังจากปูยีออกจากพระราชวังกู้กงไปแล้ว คณะกรรมการดูแลจัดการปัญหาได้ทำบัญชีรายการ และจัดระเบียบโบราณวัตถุมีค่าในพระราชวังกู้กงตามกฎระเบียบแค่อัดบังคับอย่างเคร่งครัด และเตรียมการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์พระราชวังกู้กง ซึ่งต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ ในที่สุดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เปิดให้ประชาชนเข้าชมได้ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม คศ 1925 ส่วนปูยีหลังออกจากพระราชวังช่วงแรกไปพำนักที่ตำหนักเจ้าชายตำแหน่งคุณ จากนั้นก็ไปอยู่เมืองเทียนจินอย่างลับๆ โดยได้รับความช่วยเหลือจากชาวญี่ปุ่น หลังเหตุการณ์ 18 กันยา ปูยีก็ไปเป็นจักรพรรดิหุ่นเชิดแห่งอาณาจักรแมนจูกัว